อีเมลเต็มไวมีข้อความแจ้งเตือนมาจาก Facebook เยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อีเมลของเราเต็มไว คลิปนี้มีวิธีแก้สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีแก้ตรงไหนตามมาดูค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo ไปที่ Facebook นะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ไปที่เส้น สาม เส้นขวามือบนสุดค่ะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แตะไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แตะไปที่การตั้งค่านะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ สไลด์ไปที่หัวข้อการตั้งค่านะคะ แล้วแตะไปที่การแจ้งเตือนค่ะ เมื่อมายังหน้านี้นะคะ สไลด์ขึ้นไปนะคะ สไลด์จนสุดเลยนะคะ หัวข้อช่องทางที่คุณได้รับการแจ้งเตือนนะคะ มีอยู่ สาม หัวข้อนะคะ Push อีเมลและ เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้เราแตะไปที่อีเมลค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ความถี่ของอีเมลระบบก็จะเลือกไว้ให้เราทั้งหมดนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เมลของเราได้รับการแจ้งเตือนข้อความเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นเราจะมาเลือกสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น วิธีการเลือกให้เราแตะไปที่ความถี่ของอีเมลทั้งหมดตรงนี้นะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วให้เราเลือกไปที่การแจ้งเตือนที่จำเป็นนะคะ ให้แตะเป็นเครื่องหมายถูกต้องเหมือนในคลิปได้เลยนะคะเลือกแบบนี้มีคนแฮ็กหรือโจรกรรม หรือข้อความที่สำคัญเกี่ยวกับ Facebook นี้จะมีข้อความส่งไปที่กล่องข้อความ Gmail ของเรานะคะ ดังนั้นแนะนำให้ใช้การแจ้งเตือนที่จำเป็นเท่านั้นนะคะทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้กดปัดหน้าจอออกไปเลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอป Facebook กันค่ะ ค้างไว้ที่แอป Facebook นะคะจะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ แตะไปที่ข้อมูลแอปค่ะ มาอย่างหน้านี้นะคะ แตะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลค่ะ มาอย่างหน้านี้แล้วนะคะให้เราสังเกตตรงหัวข้อ cache นะคะ ไฟล์ cache ไฟล์ขยะของเราจะมี สองร้อยยี่สิบหก เมกะไบต์นะคะ ให้เราล้าง cache ออกค่ะ เมื่อทำการล้างเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ เมื่อไหร่ที่เรายังใช้แอป Facebook อยู่ไฟล์ cache ไฟล์ขยะเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ มิฉะนั้นอย่าลืมเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ